รถทุกคันที่เข้ามาทำกับเราต่างก็มีความพิเศษในแบบของตัวเอง บางคันก็เป็นความฝันในวัยเด็กของเจ้าของรถที่กลายมาเป็นความจริง บางคันก็เป็นความทรงจำที่มีค่าในอดีตที่ทำให้หวนระลึกถึงเวลาเก่าๆ บางคันก็เป็นของสะสมที่รักที่หวงของเจ้าของ นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเวลาเราทำรถเราถึงต้องตั้งใจมากที่สุดอยู่ตลอดเวลา เพราะเรารู้ว่ามันสำคัญมากๆกับใครคนใดคนหนึ่งอยู่เสมอครับสำหรับ Alphard คันนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวที่ทำให้หัวใจพวกเราทุกคนชุ่มชื่นครับ คุณพีเจ้าของรถได้ติดต่อเข้ามาหาเรา บอกว่ามีโจทย์ที่อยากให้เราทำและเป็นโจทย์ที่ไม่สามารถพลาดได้ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลุกตำนานด้วยตำนาน รายการที่จะมาชุบชีวิตและตกแต่งรถคลาสสิก รถ Modern Classic โดยทีมงานช่างหลากหลายสาขาระดับตำนาน ผู้มากประสบการณ์มีอายุรวมกันกว่าพันปี ที่ไม่ว่าโจทย์จะยากจะหินจะบีบคั้นขนาดไหน พวกเขาก็ต้องทำให้สำเร็จเพื่อปลุกตำนานของรถเหล่านั้นขึ้นมา และเพื่อรอยยิ้มแห่งความสุขของเจ้าของรถ Presented by Concorso ปั้นรถคลาสสิกด้วยความหลงไหลและความภาคภูมิใจตั้งแต่ปี 1968
สำหรับในตอนนี้ครับเราได้รับโจทย์จากคุณพีว่าต้องการที่จะแอบภรรยาซื้อรถ Alphard 20 ตัว 3.5 แล้วมาแปลงเป็น Alphard 30 SC Modellista เพื่อมาเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงาน และเพื่อรองรับครอบครัวที่กำลังจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับความท้าทายก็คือคุณพีต้องการเปลี่ยนสีรถนะครับจากสีบรอนซ์เป็นสี Dark Red Mica เบอร์ 3Q3 ที่สีนี้เนี่ยมีอยู่ใน Alphard 30 แต่ไม่มีใน Alphard 20 นะครับและในการเปลี่ยนสีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแค่สีภายนอกนะครับแต่มันเป็นการถอดประตูเปลี่ยนสีทำสีด้านในด้วยนะครับคือทั้งแปลงรอบคันแล้วก็เปลี่ยนสีโดยมีเวลาให้ทั้งหมดเพียง 45 วัน และจะช้าแม้วันเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะหลังจากให้ของขวัญวันครบรอบแต่งงานแล้วเนี่ยคุณพีก็จะเอารถคันนี้เนี่ยไปออกทริปฉลองกับภรรยาครับ จริงๆแล้ว 45 วันเนี่ยไม่ใช่เวลาที่น้อยเลยนะครับ แต่สำหรับมาตรฐานที่อู่เราทำคือมาตรฐานในการค่อยๆรื้อไม่ให้เสียหาย ค่อยๆ fitting อย่างใจเย็นให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป๊ะนะครับความใส่ใจในการทำให้งานสีเนี่ยมันเนียนแล้วก็เท่ากันทั้งคัน การประกอบที่ต้องทำให้แนบชิดแล้วก็แน่นหนาเหมือนเดิม หรือว่าแน่นหนากว่าเดิมเนี่ยกิ๊บพังน็อตหายเนี่ยเราก็จับเปลี่ยนใหม่หมด และไหนจะสารพัดรายละเอียดต่างๆนานาเนี่ยทำให้ 45 วันเนี่ยเป็นเวลาที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ คือมันจะเป็นไปได้นะ หากไม่เปลี่ยนสี คือถึงเวลา part มาจับทำสีเลย แล้วค่อยนำมา fitting นะเอามาประกอบกับพร้อมกัน คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาทิตย์เดียวเราก็ทำได้นะครับ แต่นั่นนะมันไม่ใช่วิธีของเรา step แรกก็คือการซื้อรถครับ ใช่แล้วครับ ซื้อรถนะครับ คือตอนเริ่มต้นเนี่ยคุณพียังไม่มีรถเลยนะครับ แต่มีความอยากจะทำแล้วนะครับ หลังจากที่คุณพีเนี่ยได้ดูรายการปลุกตำนานด้วยตำนานบน YouTube ของเรานะครับ ก็โชคดีครับที่ 45 วันเนี่ยมันนับจากวันที่ส่งรถมาที่อู่เรานะครับ เพราะภายในไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหลังจากที่ได้คุยกับคุณพีในครั้งแรกเนี่ยรถ Alphard 3.5 สีบรอนซ์เนี่ยก็มาถึงคุณพีนะครับ ไม่ได้มาถึงอู่เรา เนื่องจากในช่วงนั้นเนี่ยฝนตกลงมาเยอะผิดปกติมากนะครับทำให้น้ำท่วมอู่ครับตั้งแต่ปี 554 นะครับที่น้ำท่วมใหญ่เป็นต้นมาเนี่ยอู่เราเนี่ยไม่เคยโดนน้ำท่วมอีกเลยนะครับจนกระทั่งถึงในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในระหว่างที่น้ำท่วมอู่นะครับเราก็รู้ทันทีครับว่าโปรเจกต์รถคุณพีเนี่ยซึ่งจากเดิมเนี่ยก็เป็นงานที่ท้าทายอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งกลายเป็นงานที่ท้าทายมากขึ้นไปอีกนะครับ วันส่งมอบรถเนี่ยมันจะเลื่อนไม่ได้เด็ดขาดนะครับ คือเราต้องสามารถทำโจทย์นี้ให้ได้เนี่ยในเวลาที่น้อยลงนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยแผนการก็คือว่าไปเช่าพื้นที่ชั่วคราว แล้วก็ย้ายช่างของเราไปทำงานนะครับ เพื่อให้งานเดินต่อได้นะครับ โชคดีครับที่พอ 1 อาทิตย์ผ่านไปเนี่ยน้ำก็ลดพอดีนะครับ น้ำก็ลดลงไปพร้อมกับเวลาที่เหลือให้เราเพียงแค่ 38 วัน ขั้นตอนแรกครับคือการรื้อเพื่อลอง fitting นะครับเราถอดกันชนหน้าออกมากระโปรงหน้า แก้มหน้า กันชนหลัง สเกิร์ตข้างนะครับ ถอดออกมานะครับแล้วด้วยความที่ Alphard 20 เนี่ยเป็นรถรุ่นที่อาโร่นะครับช่างประกอบในทีมงานพันปีของเราเนี่ยแกถนัดมากอยู่แล้ว จึงไม่ต้องมีอะไรลองผิดลองถูกเลยครับแต่เวลาถอดแล้วประกอบกลับไปเนี่ยมันจะแน่นหนากว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรที่มันไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยเราก็แก้ไขให้ใหม่ทั้งหมดนะครับจริงๆเนี่ยขั้นตอนนี้มันมักจะเป็นขั้นตอนที่ถูกมองข้ามนะครับเพราะมันง่ายกว่ามากเลยที่จะเอา part ใหม่มานะแล้วก็เอาไปทำสีเลยนะครับแล้วก็ fitting ตอนประกอบกลับทีเดียวนะครับแต่เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าในการที่จะ fitting ให้เป๊ะครับเราจะต้องใช้ช่างเคาะมาช่วยกันจัดระเบียบชิ้นส่วนต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องฝากระโปรงนะครับร่องเสาเอร่องกันชน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้การเคาะช่วยเนี่ยเราจะไม่มีทางได้ fitting ที่ 100% เลยครับโดยเฉพาะร่องเสา A ที่มันมีผลมากๆกับการขึ้นแนวนะครับในส่วนหน้าทั้งหมด อลุยครับช่างเคาะในทีมงานพันปีของเราบอกว่าความเป๊ะของเสา A จากแก้มหน้าเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างของชุดแปลง Alphard เพราะมันคือกระดูกสันหลังของชุดแปลงครับคือถ้าเสา A ไม่เป๊ะเนี่ยเราจะไม่มีทางได้ฝากระโปรงที่เป๊ะกันชนก็จะไม่เป๊ะทำให้ส่วนหน้าทั้งส่วนเนี่ยมันดูไม่ flow ดูไม่สมส่วน ซึ่งแน่นอนว่าความเป๊ะตรงนี้นะครับไม่สามารถได้มาจากแค่การขันน็อตแล้วก็ประกอบลงไปได้ สำหรับคันนี้ครับจะมีรายละเอียดที่เพิ่มเติมจากชุดแปลง Alphard 20 เป็น 30 SC Modellista ทั่วไป 2 จุดนะครับ 2 จุดใหญ่นะครับจุดแรกเนี่ยก็คือกันชนท้ายนะครับคือคุณพีเจ้าของรถนะครับแกอยากให้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถครอบครัวที่ดูหรูหราผสมดุดันนะครับคือแกไม่อยากให้ซิ่งมากเกินไปไม่ชอบสไตล์ท่อคู่ครับเราจึงได้สั่งลิ้นต่อกันชนท้ายแบบโครเมียมที่มันดูเรียบหรูนะครับ ใช้ตัวนี้แทนกันชนท้าย Modellista นะครับและ 2 ก็คือกระจังหน้าแบบ Black Golden Grille นะครับซึ่งเป็นกระจังหน้าทรง3มิตินะครับที่กระจังหน้าทรงแบบนี้จะเหมาะกับ Alphard ที่มีสีเข้มเป็นอย่างมากครับนอกจาก 2 จุดหลักๆนี้แล้วนะครับก็ยังมีความแตกต่างที่เป็นจุดเล็กๆอีกมากมายนะครับที่คุณพีเจ้าของรถเนี่ยสรรหามาใส่ครับยกตัวอย่างเช่นฝาครอบกระจกมองข้างสไตล์ Alphard 30 แบบตัวนี้นะครับ เมื่อเราได้ fitting ที่เป๊ะแล้วต่อไปก็จะเป็นการรื้อและการขัดเพื่อเตรียมพ่นต่อไปครับซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องรื้อประตูออกมาทั้ง 5 บานด้วยนะครับเพื่อทำสีด้านในซึ่งนี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างมากนะครับในการทำให้งานออกมาเนียน ในระหว่างที่รื้อเนี่ยเราก็เห็นความไม่เรียบร้อยของชิ้นส่วนต่างๆนะครับอาทิเช่นประตูสไลด์ครับที่เห็นตามในภาพนี้นะครับเราก็จัดการเก็บให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจึงเป็นงานเตรียมพื้นผิวก่อนพ่นครับ มาถึงจุดนี้ครับกว่ารถจะพร้อมเข้าสู่ห้องพ่นเนี่ยเวลาก็ผ่านไปอีก14วันนะครับเหลือเพียงอีกแค่24วันสำหรับงานพ่นงานประกอบงานระบบไฟแล้วก็งาน QC รอบสุดท้ายก่อนส่งมอบนะครับซึ่งเวลานี้ค่อนข้างจะพอดีมากๆนะครับซึ่งถ้าหากขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไม่เป็นไปตามที่คิดไว้เนี่ยทุกอย่างก็จะล้มคลืนกันแบบเป็นโดมิโนอย่างแน่นอน ในการพ่นนั้นครับอาชวนนะครับช่างพ่นกระบี่มือหนึ่งของเรานะครับหนึ่งในทีมงานพันปีนะครับอาชวนวางแผนว่าเนื่องจากสีที่พ่นเนี่ยเป็นสีที่มีชื่อว่า Dark Red Mica นะครับ 3Q3 ซึ่งเป็นสีผสมกันหลากหลายเลยครับสีน้ำตาลอมแดงผสมสีเบสแดงมุกนะครับมีสีม่วงมี แดงม่วงนะครับแล้วก็มีสีโอปอนะครับโอกาสที่จะพ่นออกมาแล้วไม่เท่ากันเนี่ยมีนะครับคือถึงแม้ว่าจะพ่นด้วยเทคนิคเดียวกันแล้วก็นับเที่ยวพ่นแล้วก็ตามนะครับอาชวนจึงได้เปลี่ยนกลยุทธ์ในการพ่นใหม่ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยมันง่ายกว่าที่จะแค่พ่นประตูที่ถูกถอดออกมาแล้วนะครับทั้งด้านในด้านนอกนะครับพ่นตัวรถแล้วก็เอามาประกอบกันนะครับแต่อาชวนเนี่ยเลือกที่จะพ่นเฉพาะด้านในของประตูที่ถูกถอดออกมาทั้งหมดก่อนนะครับแล้วจึงประกอบกลับไปที่ตัวรถแล้วก็พ่นตัวรถด้านนอกพร้อมกันทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับคือยอมเสียเวลายอมเพิ่มขั้นตอนแต่ได้ความเนียนของสีที่มากกว่าอย่างแน่นอนโดยเฉพาะกับสีที่มีสีเบสนะครับเป็นมุกอย่างสีนี้นะครับ เมื่อพ่นเสร็จนี่ก็คือผลงานที่ออกมาที่เราภาคภูมิใจครับอยากได้ฉ่ำขนาดไหนเงาตาแตกขนาดไหนเนี่ยเราสามารถจัดให้ได้จากชนิดของสีนะครับจากแลกเกอร์ที่ใช้แล้วก็เทคนิคการพ่นที่ใช้ครับ มาถึงตอนนี้เราเหลือเวลาอยู่อีก18วันแล้วครับซึ่ง18วันนั้นเนี่ยมีเพียงแค่11วันเท่านั้นครับที่เราจะสามารถทำงานของเราได้เนื่องจากเราต้องเผื่อไว้ประมาณ7วันนะครับสำหรับงานส่วนอื่นๆนะครับก็ประกอบด้วยงาน wiring แล้วก็งานภายในที่คุณพีเจ้าของรถเนี่ยอยากจะให้เราช่วยเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เราจึงประชุมกันด่วนทันทีครับว่าไอ้11 วันที่เหลืออยู่เนี่ยกับการประกอบรถทั้งคันที่รื้อมาเท่านี้เนี่ยตามมาตรฐานของเราเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันทำได้นะครับณจุดนี้เนี่ยงานที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือการประกอบทุกอย่างกลับไปให้หมดนะครับถึงแม้ประตูจะถูกยกมาใส่แล้วหลังจากที่พ่นภายในเสร็จนะครับแต่ภายในประตูเนี่ยพวกแผงประตูนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะมีชิ้นส่วนใหญ่นะครับที่ต้องใช้เวลาอีก2ชิ้นนะครับนั่นก็คือ1สเกิร์ตข้างนะครับกับ2คือลิ้นต่อกันชนหลังคือเราประเมินโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยต้องใช้ช่างประกอบอีกคนช่วยรุมแน่นอนครับเราก็เลยให้พี่ขวัญนะครับอีกหนึ่งช่างประกอบในทีมงานพันปีเนี่ยก็เลยมอบหมายให้พี่ขวัญเนี่ยมาช่วยงานนี้นะครับจนจบโปรเจกต์เลย และแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้ครับคือในการประกอบส่วนหน้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาเลยเพราะว่าเรา fitting ไว้โอเคอยู่แล้วนะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เราคาดคิดไว้นะครับจะมีในส่วนที่ยากก็คือสเกิร์ตข้างนะครับที่เราไม่ได้ใช้การยิงซิลิโคนแปะลงไปนะครับแต่เราใช้วิธีติดตั้งตัวยึดกับตัวถังแล้วก็ติดตั้งสเกิร์ตเนี่ยไปกับตัวยึดนั้นนะครับซึ่งข้อเสียก็คือจะใช้เวลานานมากกว่าการยิงซิลิโคนมากเลยเพราะเราต้องค่อยๆบรรจงทำนะครับตำแหน่งต้องเป๊ะนะครับแต่ข้อดีก็คือว่าความแข็งแรงเนี่ยก็จะมากกว่ามากเช่นกันนะครับชิ้นงานที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าออกมาจากโรงงานนะครับไม่ขยับไปขยับมาแล้วก็จะได้แนวระดับพอดีเป๊ะเลยครับเส้นของมันเนี่ยก็จะเชื่อมจากเส้นที่มาจากกันชนหน้าได้อย่างดีนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้วิธีการติดตั้งแบบแปะลงไปแล้วเนี่ยสัดส่วนมันจะเพี้ยนอย่างแน่นอนเลยครับเพราะว่าเราทำได้เพียงแค่ใช้กะระยะโดยใช้สายตาเท่านั้น อีกอย่างครับที่เรียกได้ว่าเป็นงานช้างนะครับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นงานช้างเลยเนี่ยก็คือลิ้นต่อกันชนหลังครับปัญหาก็คือจากโรงงานมาเนี่ยมันไม่ได้พอดีเป๊ะครับต้องยิงซิลิโคนอุดเอานะครับซึ่งเราเนี่ยแน่นอนเราไม่ได้ต้องการที่จะทำแบบนั้นนะครับฮาโร่จึงเอาไดร์เป่าผมเนี่ยนะครับมาเป่าอยู่2วันเป่าแล้วก็ค่อยๆดัดจนมันเข้ารูปพอดีนะครับซึ่งตรงนี้เป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดครับเราก็ต้องไม่ลืมครับที่จะต้องตัดสีดำบริเวณกระจกมองข้างลิ้นหน้าลิ้นหลังนะครับตามสเปคเดียวกับโรงงานครับ ก่อนที่รถจะออกไปจากอู่เราก็ต้องมีการขัดอีกครั้งครับและตอนนี้เนี่ยเราใช้เวลามา12วันแล้วคือมากกว่าที่กำหนดไว้1วันแต่โชคดีครับที่เราสามารถลดเวลาในส่วนของการ wiring ได้นะครับเพราะเราแปลง Alphard 20 เป็น 30 SC Modellista เนี่ยเราแปลงรุ่นนี้มามากแล้วโจทย์มันก็เป็นโจทย์เดิมๆนะครับตรงนี้ก็มีหลายท่านถามมาครับว่าอ้าวมันไม่ใช่ว่าไฟใหม่ที่มาเสียบเนี่ยมันก็แค่ถอดปลั๊กแล้วก็ถอดใส่ปลั๊กใหม่ไปอย่างนี้แค่นี้ไม่ได้เหรอคำตอบก็คือว่ามันก็ทั้งใช่และไม่ใช่นะครับคือเราต้องเข้าใจว่าทั้ง Alphard แล้วก็ Vellfire ในแต่ละปีที่ต่างกันเนี่ยก็จะมีขั้วต่อแล้วก็ฟังก์ชันของไฟที่มันแตกต่างกันนะครับเลยจำเป็นครับที่จะต้องมีการ wiring นะครับแต่ไม่ต้องมีการแก้ไขหรือว่าโปรแกรม Computer Controller เข้าไปใหม่ครับ หลังจาก wiring เรียบร้อยแล้วครับเราก็นำรถเข้าไปเก็บงานภายในงานพรมงานปิดรูที่เท้าแขนแล้วก็รายละเอียดต่างๆอีกสารพัดเลยครับ จนกระทั่งนาทีสุดท้ายครับเรากำลังจะต้องส่งรถคุณพีเนี่ยในวันรุ่งขึ้นแล้วเวลาหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับรถยังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยเลยนะครับอู่กลับไปก็ไม่ทันแล้วครับเราไม่สามารถที่จะส่งรถที่จอดทำในอู่นาน 38 วันให้กับลูกค้าได้โดยที่ภายในยังไม่ได้ทำความสะอาดและรถคันนี้เนี่ยกำลังจะถูกให้เป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานด้วยนะครับแน่นอนครับว่าในคืนนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งฟอกนั่งขัดนั่งพ่นกันเองรอบดึกครับเพื่อให้ส่งงานได้ และแล้วก็มาถึงวันสำคัญครับ นี่เป็นโมเมนต์ที่เราฝันถึงมาตลอด 38 วัน เรารู้ดีครับว่าสำหรับคุณพีและครอบครัวเนี่ยรถคันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่รถแต่มันคือตัวแทนที่แสดงถึงความรักความใส่ใจความซื่อสัตย์ที่คุณพีและภรรยาเนี่ยมีให้ต่อกันมาแล้วก็ยังเป็นตัวแทนของครอบครัวที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมีรถที่สามารถทำให้ครอบครัวมีเวลาดีๆร่วมกันได้ไปไหนก็ไปพร้อมกันได้หมดนั่งสบายพื้นที่กว้างขวางหรูหราสวยงาม พวกเราทุกคนภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณพีครับ